ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ระบบการพัฒนาระบบตลาดออนไลน์ ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุรินทร์เบส ดอท คอม และการพัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการค้าออนไลน์สำหรับกลุ่มเกษตรกร กลุ่มโอท็อป กลุ่มสินค้าชุมชนจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้โครงการพัฒนาระบบตลาดออนไลน์ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ และได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมการอบรม ณ ห้องฮอสอง โรงแรมบิลีฟ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในครั้งนี้